นี่อะไรเนี่ย
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
แต่ เดิน
And on his farm he had some chicks, E-I-E-I-O.
แต่เดิน สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆค่ะ
ไป
เกษตร
ดูตัวอะไรทางโน้นนนดำ
ดำๆว่าตัวอะไรดูนี่อะไรเนี่ย
แรด
<laughs> แรด
มาถ่ายแรดให้ดูหน่อยค่ะ
อุ้ยน้องฮอเบอร์ที่ฟาร์มน้องฮอเบอร์มีแรดด้วยเหรอคะเอามาดู
สัตว์สงวนนะคะเนี่ย
แรด แรดนะคะเลี้ยงแรดด้วยนะคะโอ้โห แรดสองเขานะคะเนี่ยแรดสองนอ
อันนี้เขาเรียกว่าควายค่ะลูก
แรดสองนอนะคะแรดสองนอ
Buffalo ควาย
ตัวแม่กับตัวลูกหรือเปล่าเนี่ยโอ้กลับไปแล้วนะคะ บ๊ายบายก่อน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ ค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืม
ไม่ใช่จะใคร น้องเพราะว่าจริงๆนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันแม่ค่ะ สวัสดีวันแม่ดูกล้องค่ะยิ้มสวยๆค่ะสวัสดีวันแม่ค่ะ